รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับๆกลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีครับเด็กๆนิทานอาเซียนเย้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 
รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับจากคำถามสนุกๆที่ว่าจริงหรือไม่ครับ
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ
และพิธีกรคู่พี่ต้นวันนี้นะครับก็คือพี่บุ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้นะครับแหมพี่ต้นจะขอโชว์ความสามารถพิเศษเองครับเพราะว่าเป็นการใช้ความสามารถส่วนตัวอย่างแท้จริงเพราะพี่ต้นจะมาโชว์การ ยืดแขนได้ครับ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับคอยดูให้ดีจับตาดูให้ดีนะครับ1 2 3ปึ๊บยืดแขนแอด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 อันนะ งงอะไรนะฮะ แย่ใช่ไหมฮะโอ้แย่แล้ว อายอาย ไม่น่าเล่นเลย
โน่บอกแล้วนะเขาจะเล่นกลตัวนี้อายน้องเขา
พี่ต้นไม่อยากคุยครับเพราะเรื่องราวที่พี่ต้นนำมาให้น้องๆฟังวันนี้อึ้งทึ่งแปลกเยอะครับเพราะเป็นประเพณีของประเทศเมียนมาครับน้องๆว่าจริงหรือไม่ครับที่ประเทศเมียนมาหรือพม่าเนี่ยนะครับเขาจะมีเทศกาลที่ชื่อว่าเทศกาลเข้าเงียบครับเป็นเทศกาลที่ห้ามทุกคนพูดคุยกันห้ามเดินทางห้ามทำอาหารห้ามทำกิจกรรมใดๆนะครับรวมถึงห้ามส่งสัญญาณโทรทัศน์หรือสัญญาณวิทยุด้วยนะครับและห้ามเดินตามถนนอีกด้วยโอ้โห แม่เรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
อ๋อที่ดุกว่าไม่จริงหรอกครับ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องเด็กกำพร้ากับพู่กันทองคำก่อนนะครับซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของพม่านะครับเสร็จแล้วไปพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้มาสอนพับไดโนเสาร์คอยาวกันเลย และหลังจากนั้นเราจะมาฟังครับน้องๆว่าเรื่องนี้
จริงหรือไม่ ไปชมนิทานกันเลยครับไปเลยครับเจ๊เย้
10 นิทานอาเซียน เรื่องเด็กกำพร้ากับพู่กันทองคำ การละครั้งหนึ่ง มีเด็กชายกำพร้ายากจนคนหนึ่งชื่อซอตัน เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเชิงเขา และยังชีพด้วยการรับจ้างทำงานต่างๆในช่วงพักเที่ยง ซอตันมักนั่งพักใต้ต้นสักขนาดใหญ่ และใช้กิ่งไม้วาดภาพภูเขา แม่น้ำ และคนที่ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ ซอตันไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์วาดรูปดีๆ แต่ผู้คนเห็นภาพวาดของเขาต่างแปลกใจ และชื่นชมในความสวยงามของมัน ไม่นาน ความสามารถในการเขียนภาพของเขาก็เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว วันหนึ่งขณะที่รับจ้างทำงานในไร่ ซอตันรู้สึกเหนื่อยกว่าทุกวัน แม้ว่าจะเพิ่งบ่ายเท่านั้น เขารู้สึกง่วงจึงหลับไป และได้พบกับนัทในฝัน นัทพูดกับเขาว่า ซอตัน ผู้คนเขาชื่นชมพรสวรรค์ในการวาดรูปของเธอ และฉันอยากจะให้พู่กันกับเธอ จงใช้มันวาดสิ่งที่เธอต้องการ และสิ่งที่เธอวาดจะเป็นจริง พูดจบ นัทก็วางพู่กันข้างตัวซอตันแล้วหายตัวไป เมื่อตื่นขึ้นมา ซอตันก็เห็นว่าข้างๆตัวเขามีพู่กันทองคำวางอยู่ เพื่อทดสอบความฝันของตน ซอตันจึงวาดจานอาหารที่เต็มไปด้วยข้าว ปลา ปู กุ้ง ผัก ผลไม้ และทุกสิ่งที่เขาอยากกิน และน่าอัศจรรย์ก็คือ สิ่งเหล่านี้ได้กลายเป็นของจริงขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็วาดเสื้อผ้าชุดใหม่ ก็คือลองยี และเสื้อแขนยาว ซึ่งมันก็กลายเป็นของจริง เขาถอดชุดเก่าทิ้ง และสวมชุดใหม่ทันที วันต่อมา ซอตันเดินไปที่หมู่บ้าน และเรียกคนยากจนมารวมกัน จากนั้นเขาก็ใช้พู่กันทองคำวาดอาหาร ข้าวสวยร้อนๆ แกงอร่อยๆ ผักผลไม้สดๆ มาเลี้ยงคนเหล่านี้ ผู้คนต่างสรรเสริญในสิ่งที่เขาทำ และอวยพรให้เขามีความสุข และซอตันก็ใช้พู่กันทองคำนี้ สร้างความสุขให้กับผู้คนที่มีความเดือดร้อนเรื่อยมา
สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพับไดโนเสาร์คอยาวกันนะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาละก่อนอื่นเราสร้างเส้นทแยงมุมก่อนเลยนะครับ ก็พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นก็เปิดออก พับมุมแหลมหัวจรวดนะครับ ชี้ขึ้นด้านบน จากนั้นนะครับ พลิกกลับด้าน แล้วพับมุมแหลมที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปหามุมด้านบน เมื่อเราพลิก กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะพบว่ามีซองอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ ให้เราแหวกซองทางซ้ายนะครับ ปิดพื้นที่สีขาวไว้ แล้วก็แหวกซองทางขวาทำเหมือนกันนะครับ เอาละนะครับ ทีนี้เราพลิกมุมที่อยู่ด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่าง นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านหัวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านหางนะครับ ฝั่งที่เป็นด้านหางนะครับ เลือกมาฝั่งหนึ่งนะครับ จะ มุมบนมุมล่างก็ได้นะครับ พับเข้ามาก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็พับตลบกลับออกไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนที่ยื่นออกไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นด้านหางนะครับ เมื่อเราจับเขานอนลงแล้วก็พับครึ่ง สิ่งที่เห็นก็คือ จะเป็นด้านหางนะครับ แล้วก็ด้านหัวอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นขาหลังนะครับ ให้เราพับ เข้ามา พับมุมตรงนี้เข้ามานะครับ กลายเป็นขาหลัง ทีนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องทำทั้งสองด้านนะครับ เมื่อทำด้านหน้าเสร็จแล้วก็พลิกมาทำด้านหลังด้วย ส่วนขาหน้านะครับ เราก็จะใช้ปลายมุมแหลมๆตรงนี้พับลงมา ให้กลายเป็นขาหน้านั่นเอง เมื่อทำด้านนี้เสร็จแล้วแน่นอนว่าพลิกกลับไปทำอีกด้านหนึ่งให้เหมือนๆกันนะครับ ได้เป็นขาหน้าแล้วก็ขาหลังแล้วนะครับ ส่วนคอยาวๆของเขาแน่นอนว่าอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ จับเขายกขึ้นก่อน1ครั้ง แล้วก็เปิดออกเพื่อสร้างรอยเอาไว้นะครับของจริงเราจะใช้วิธีกลับกระดาษนะครับจากข้างในออกมาข้างนอก อันนี้ต้องค่อยๆทำตามรอยไปนะครับ พลิกเอาด้านในกลับออกมาห่อไว้ทางด้านนอก แล้วคอของไดโนเสาร์ของเราก็สูงชะลูดขึ้นไป หัวของเขาก็เหมือนกันนะครับใช้วิธีพลิกกลับออกมาพลิกด้านในกลับออกมาด้านนอก ปากแหลมๆตรงนี้ก็ ซุกซ่อนเก็บไปไว้ด้านใน แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆ คิดว่าคอของเจ้าไดโนเสาร์คอยาวของเราเนี่ย อ้วนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะพับเหลาคอได้พับเหลาให้เรียวเล็กลง หรือว่าใครไม่ชอบให้ไดโนเสาร์เนี่ย หันหน้าไปทางนู้นก็สามารถที่จะพับคอยาวๆของเขาให้เอี้ยวคอมาข้างหลังก็ยังได้นะครับแบบนี้ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไดโนเสาร์คอยาวของเรานะครับ น่าเสียดายนะครับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ยที่ต้นครับตกลงแขนที่ต้นยืดได้ยังไงอะ
โอ้โหนี่อยากรู้หรือแกล้งอำกัน <laughs> เอาเป็นว่าไปฟังสาระจากพี่พงษ์กันก่อนนะครับ
อ๋อใช่เลยครับทกวันนี้นะครับที่ทงนี้สาระความรู้ของประเทศเมียนมาให้ฟังกันด้วยนะจ๊ะ
งั้นไปฟังเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นไตตะดิดของเล่นแสนสนุกกับที่โน่นในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกันนะจ๊ะวันนี้เราจะได้ทำร่มชูชีพกัน
ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
เกร็ดความรู้อาเซียน วัฒนธรรมเมียนมา วิถีชีวิตของชาวเมียนมา ชาวพม่าหรือชาวเมียนมายังคงมีวิถีชีวิตตามแบบที่คนโบราณยึดถือปฏิบัติกันมา ซึ่งชาวเมียนมาจะให้ความสำคัญกับระบบอาวุโสและระบบอุปถัมภ์ ผู้หญิงชาวเมียนมา ผู้หญิงชาวเมียนมาจะได้รับสิทธิตามกฎหมายเท่าเทียมกับผู้ชายแม้ว่าสถานภาพอื่นๆทางสังคมจะด้อยกว่าแต่กฎหมายของเมียนมาก็คุ้มครองสิทธิของผู้หญิงอย่างมากด้วยนะจ๊ะ ความเชื่อ ชาวเมียนมาจะไม่ดมดอกไม้ที่ใช้ไหว้พระแล้วอย่างเด็ดขาด เพราะถือเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะจ๊ะ
แต่งงานแบบเมียนมาชาวเมียนมาจะแต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อยพิธีแต่งงานเรียบง่ายคือไม่มีพิธีการใดๆทั้งสิ้นนอกจากการจดทะเบียนสมรสเพื่อประโยชน์ในการแบ่งสินสมรสเท่านั้น กิริยามารยาทของชาวเมียนมา ชาวเมียนมาจะไม่พูดจาหรือส่งเสียงดังเพราะถือว่าเป็นกิริยามารยาทที่ไม่สุภาพ และไม่เดินข้ามผู้อื่นเพราะถือเป็นมารยาทที่ไม่ดี อีกทั้งจะไม่จับมือกับผู้หญิงในการทักทายกัน เว้นแต่ผู้หญิงจะเป็นผู้ทักทายก่อน ทำบุญแบบเมียนมา ชาวเมียนมามีความเชื่อในเรื่องของการทำบุญอย่างมาก โดยจะแบ่งเงินรายได้เกือบครึ่งหนึ่งไว้ทำบุญทำให้เมียนมามีวัดและเจดีย์เป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวเมียนมาจะไปทำบุญที่วัดและไปไหว้เจดีย์ต่างๆทุกวันเลยนะจ๊ะ ศาสนสถานสำคัญ ชาวเมียนมาจะถอดรองเท้าก่อนเข้าเขตศาสนสถานตั้งแต่รั้วด้านนอก รวมทั้งถุงเท้าและถุงน่องก็ห้ามใส่เข้าไป ทุกคนต้องเดินเท้าเปล่าซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เคร่งครัดมาตั้งแต่สมัยโบราณหากฝ่าฝืนจะถูกตักเตือนจากชาวเมียนมาทันทีนะจ๊ะ สรงน้ำพระ การสรงน้ำพระของชาวเมียนมาถือเป็นการเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองและเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งชาวเมียนมาจะสรงน้ำพระทั้งหมด3ครั้งเพื่อรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะจ๊ะพระสงฆ์ในเมียนมาจะไม่มีการทำวัดเช้า แต่ก่อนออกไปบิณฑบาตพระสงฆ์ท่านจะไหว้เจดีย์ก่อนจากนั้นจึงออกไปบิณฑบาตซึ่งพระสงฆ์ในเมียนมาจะออกบิณฑบาตในเวลา 8 นาฬิกานะจ๊ะ ตักบาตรแบบเมียนมา พระสงฆ์จะเดินเข้าไปในบ้าน หรือเดินขึ้นไปบนตึกซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวเมียนมาแล้วนั่งรอบนเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ จากนั้นชาวเมียนมาเนี่ยนะจ๊ะก็จะใส่บาตรโดยนำอาหารใส่ถ้วยเล็กๆถวายซึ่งพระสงฆ์และสามเณรสามารถเข้าไปบิณฑบาตในบ้านของชาวเมียนมาได้ทุกรูปเลยนะจ๊ะ แต่งตัวแบบเมียนมา ผู้ชายจะนุ่งลองจี มีลักษณะคล้ายสรงส่วนใหญ่เป็นลายสก๊อต ยาวตั้งแต่เอวถึงข้อเท้าสวมคู่กับเองจีหรือใต้โป่ง ซึ่งเป็นเสื้อที่สวมทับด้วยเสื้อคลุมคอกลมแขนยาวอีกทีหนึ่ง ส่วนผู้หญิงนะจ๊ะจะนุ่งผ้าถุงหรือผ้าสิ้นยาว สวมเสื้อคอกลมแขนกระบอกยาวที่เป็นผ้าลูกไม้หลากหลายสี ผู้หญิงเมียนมาจะชอบใส่เครื่องประดับด้วยนะจ๊ะ การใช้เงินในเมียนมา การใช้จ่ายภายในเมียนมาต้องใช้เงินสดเท่านั้น ไม่มีการรับบัตรเครดิตหรือบัตร ATM อีกทั้งชาวเมียนมาจะไม่นิยมนำเงินไปฝากธนาคารแต่ส่วนใหญ่จะซื้อทองเก็บไว้ ส่วนคนที่มีฐานะร่ำรวยก็จะนำเงินไปฝากนอกประเทศนะจ๊ะ ขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆจากหนังสือโอ้มารยาทในอาเซียนขอบคุณนะครับ
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โมอีกครั้งนะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โมมาสอนทำ ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ เป็น ร่มชูชีพ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ อันแรกเอาผ้ามาเลยค่ะ แล้วก็ ตัดให้ขนาดสักประมาณเกือบๆ1ไม้บรรทัดนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัดผ้าออกมาแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอามาวางแล้วก็เตรียมเชือกเลยค่ะ เชือกนี้เราจะมัดทั้ง4มุมนะคะของผ้า ตัดเชือกให้เป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วได้เชือกนะคะ เป็น4เส้นเท่าๆกัน แล้วก็เอามามัดที่ปลายของ ผ้าแต่ละมุมนะคะ เราจะตัดปลายผ้านิดนึง เพื่อให้มัดได้ เราเอาปลายเชือกนะคะ สอดเข้าไปที่ ผ้าที่เราเจาะรูแล้วก็ มัดเป็นปมเลยค่ะ ให้เชือกอยู่กับ ชิ้นผ้านะคะ ทำเหมือนกันทั้ง4มุมเลยค่ะ นี่ค่ะพอทำเสร็จ4มุมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้น้องๆก็พับครึ่งค่ะ เราจะรู้ว่าอันนี้คือเป็นเหมือนร่มชูชีพแล้ว แล้วก็เอาเชือกนะคะ มาผูกกับตัว ตุ๊กตาที่เรา จะไว้ให้เขาเป็นตัวโดดร่มนะคะ ผูกที่แขนเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เกิดความแน่นของการผูกเพราะบางทีตัวตุ๊กตาอาจจะแขนสั้นไปหน่อยนึงแล้วก็ ผูกไม่แน่นเราใช้กาวช่วยได้ค่ะ ติดกาวไปที่แขนนิดนึงให้แขนกับเชือกอยู่ติดกันนะคะเพิ่มความแข็งแรง เวลาเล่นจะได้ไม่หลุด แล้วเราก็เอาเชือกอีกเส้นนะคะที่เหลืออยู่เนี่ยมาผูกโยงกับ ตัว เส้นที่เราเอามามัดกับตุ๊กตานะคะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะน้องๆแค่มีเศษผ้าแล้วก็มีตุ๊กตาตัวเก่านะคะแล้วก็เอามาทำของเล่นใหม่ได้คราวหน้าติดตามชมพี่โม่นะคะว่าพี่โม่จะมีอะไรมาสอนน้องๆอีก สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานของเรายังคงมาตรฐานความสนุกสนานเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ โอ้โหใช่แล้วครับพี่ต้น พี่ต้นครับจริงๆแล้วที่ประเทศพม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะครับเขาจะมีเทศกาลที่ชื่อว่าเขาเงียบเนี่ย เป็นเทศกาลต้องห้ามเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยนะเขาห้ามพูดคุยห้ามเดินทางห้ามทานอาหารโอ้ยสารพัดห้ามถามเลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง ไม่จริงครับ
โอ้โห ทำไมอย่างนั้นนะครับ
แหมก็เพราะว่าเทศกาลนี้นะครับเป็นจริงๆแล้วนะครับเป็นเทศกาลของชาวฮินดูครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศ อินโดนีเซียนะครับที่บาหลีนู่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่เมียนมานะครับดังนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เลยไม่จริงครับ
โอ้โหเป็นอย่างนี้เองนะครับ
ครับแล้วก็น้องๆครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมสนุกของเรานะครับในการทำของเล่นในช่วงของพี่โมอยากจะมาร่วมสนุกนะครับเราก็ยังมีกระเป๋ามอบให้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเองนะครับตึงๆนี่เลยนะครับ กติกาเหมือนเดิมนะครับก็คือนำของเหลือใช้ของน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับคิดกันเลยครับประดิษฐ์เป็นของเล่นแล้วส่งมานะครับที่ Facebook ของเรานะครับ ETV ของเราเรารออยู่นะครับอันไหนน่าสนใจรับกระเป๋าไปกันเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้หนังสือไปอ่านฟรีที่บ้านเราก็มีหนังสือมาแจกกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากๆนะครับที่นำหนังสือมามอบให้กับเรานะครับซึ่งหนังสือที่จะมอบให้กันในวันนี้ก็คือเล่มแรกแต้ง นี่เลยครับ
การ์ตูนความรู้ประเทศที่น่ารู้จักล่าขุมทรัพย์ในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นของประเทศลาวด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและเล่มที่2ที่จะมอบไปได้แก่ตานามนี่เลยครับการ์ตูนความรู้ประเทศที่น่ารู้จักครอบครัวตึงหนืดตลอนทัวร์ตอนเปิดประตูสู่อาเซียนนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรายังมอบให้กับน้องๆอีกเป็นเล่มนี้นะครับ ตึงตึง นี่แม่อันนี้เรียกเล่มไม่ถูก <laughs> เพราะเป็นบัตรคำภาษาอาเซียนนะครับสัตว์โลกน่ารู้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทเพชรประกายจำกัดนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมหาชนด้วยนะครับที่มอบให้กับเรานะครับเอามามอบกับน้องๆอุ้ยใจดีจังนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแหม
น้องๆอย่าลืมนะจ๊ะดูรายการจดแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะจ๊ะจะได้มีความรู้และเอาแต่แด่งตันเทือนกันด้วยนะครับ
โอ้โหอ่ะวันนี้ลากันไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ
นิทานอาเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เย้เย้ ตัวอย่างตอนต่อไปนะครับน้องๆจะได้ทดกับนิทานเรื่องอาหารสามมื้อแต่นิทานของประเทศลาวนะจ๊ะแล้วช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะนาสอนทัดโบกันนะจ๊ะและส่วนเกร็ดความรู้อาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศลาวกันนะจ๊ะ และช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นเราจะไปทำต้องแต่งกันโอ้ยเป็นยังไงต้องไปถามที่นอกกันดูเอง
<laughs>